สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Neko Oni ซึ่ง part นี้จริงๆแล้ว มันควรจะเป็น part ที่2แต่ว่าจริงมันคือ part แรก เพราะว่า part แรกเนี่ยผม อัดคลิปที่มันเป็น bug อะ ส่งให้คนสร้างนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปแรกที่เราจะได้ เล่นด้วยกันนะ เอาง่ายๆคือผมผ่าน มาเยอะแล้ว ผ่านมาเยอะแล้วรู้วิธีผ่านอะไรเยอะพอสมควรแล้ว ซึ่งก็อาจจะยังคงกรี๊ดแตกแต๋วแตกเหมือนเดิม เพราะว่ามันก็ยังมีส่วนที่ตกใจอยู่นะ โอเค ตอนนี้ก็เหมือนเดิมฮะ ลองดี ลองดีก็ลองดีจริงๆ ชิ้นส่วนขวดแตก ตอนนี้ผมรู้แล้วแหละว่าเอาไปใช้ที่ไหน โอ้โห ซอสไม่หายไปด้วย ซอสไม่หายไปด้วย แย่แล้ว แย่แล้ว งานเข้าแน่มึงเอ้ย ทุกคนน่ะ ทุกคนหายไปแล้ว มีระวังพื้นลื่นอยู่เหมือนเดิมไหม ขัดให้สะอาดเลยเมี้ยวเมี้ยวจริงด้วย ยังเหมือนเดิม แต่ถ้าเจอหมาดุ มันจะโหดขึ้น ตรงนี้ลื่นได้ แต่ถ้าไม่ใช่เวลาวิ่งมันไม่ลื่น โอเค ที่เดิมเนาะ ไปเข้าไป ว้ายเหี้ย อันนี้ตกใจจริงอ่ะแล้วมีดบินหายไปไหนอ่ะอ๋อนี่ไง เฮ้ยกอง กล่องมาจากไหนวะ ฮะอะไรเนี่ยคุณสั่งให้ช่างมาทำแบบนี้งั้นเหรอเพื่อสนองความขี้เกียจของคุณเองเนี่ยนะไม่อยากเชื่อคุณทำบ้านพังหมดแล้ว อันนี้ว่าคนสร้างใช่ไหม เพราะว่าคนสร้างตอนแรกเนี่ยนะ ไม่มีบันไดตรงนี้เอาจริงๆบันไดตรงนี้ไม่มี มันจะต้องเดินอ้อมอย่างเงี้ยเดินอ้อมไป แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่า <laughs> เหมือนแบบเฮ้ยคุณทำบ้านพังหมดแล้ว <laughs> มีอย่างนี้ด้วยเว้ยอย่างที่บอกฮะกระดาษพวกนี้เป็นกระดาษสุ่มหมดเลย ไอ้พวกมนุษย์เอ๊ะเดี๋ยวนะ ปกติเนี่ยมันจะต้องมีหนังสือวางไว้อยู่ตรงนี้แล้วเราค่อยคุยแล้วมันค่อยไปอยู่ตรงนี้ อ้าวแล้วตอนนี้คือมันเปิดให้เราเห็นชัดๆกันจะๆเลยเนี่ยนะ ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะตั้งใจก็ได้ <laughs> ตายซะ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  อย่านั่น เจอจนชินแล้วจริง โอกาสซ่อนจะน้อยลงเรื่อยๆนะ เฮ้ยเดี๋ยว เดิน ขึ้นขวาโอเค โอกาสรอดจะน้อยลงเรื่อยๆ แต่ก็นั่นแหละเราเซฟไปแล้ว อ้าว มันเดี๋ยวมันมายัง อ้าว มันไปแล้วเหรอใส่เครื่องคิดเลขไว้แต่ก็ใช่ว่าผมจะจำได้นะบางทีก็ไม่ต้องดูด้วยซ้ำ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมก็คุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็พูดกันไปเรื่อยๆแต่ก็ยังจำรหัสได้ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ3 8 5 6 3 2 5ดิ3 2 5 6 8 1 2 5จริงด้วย <laughs> ไม่จำเป็นต้องดูเครื่องคิดเลขเลยกูจำได้เฉยเลย <laughs> กูจำได้ยังไงวะ พ่อบอกว่ามีโจรขึ้นทันเอาฉันนอนไม่หลับไปหลายวันแล้วพ่อก็มักจะทำกุญแจหายพ่อจึงซื้อเครื่องปริ้น 3D มาไว้ในบ้านวันนี้พ่อเรียกช่างมาติดตั้งกุญแจและดาบไว้ในเครื่องนั้นแต่ดูเหมือนว่าเครื่องนั้นจะมีปัญหาอย่างมากหากใส่ส่วนผสมผิดก็จะเกิดการระเบิดขึ้น อ๋อ ถ้าไม่คุยมันจะตายไปวะ <laughs> อยากรู้จัง คุยก็ได้คุยก็ได้มานี่ ทันจิโจนะ ห้องที่เราจำได้ ไม่ต้องกลัวจำได้อยู่แล้ว เรียบร้อยไม้ขีดไฟสวัสดีจ้า เฮ้ นี่นี่ นี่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 เปิดไม่ได้ ไปก็ได้ ชอบท่านางนะ ท่านางแบบยกแขนขึ้นแบบฉันจะงำเก ที่ <laughs> เดิม อึ๊บอึ๊บ ไป เดี๋ยวทะลุเสาได้ไงอะ เนมิทะลุเสา What the fuck งั้นห้องซ่อนเราต้องซ่อนห้องไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นอะไรไหม ฮะอะไรกูล็อก <laughs> กูล็อก <laughs> จำได้ว่าไอ้กระดาษตัวเมื่อกี้สามารถลื่นได้ด้วยนะ ตู้เปิดได้ไหมไอ้เฮีย เอาไอเดียผมไม่ใช้ใช่ไหมเนี่ย เอาไอเดียกูไม่ใช้ใช่ไหม ไปแล้วนี่มันโดดออกมาเฉยเลย เฮ้ยเดี๋ยว พี่ผา <laughs> เดี๋ยวตู้หายไปด้วยตรงนี้ตู้ตรงนี้ไม่อยู่แล้วไอ้ ไม่ได้ โอ้ยมีด มันอ้อมอีกแล้วเนี่ย กล่องไหนวะ นี่ไง กะแล้ว เขาไม่ปล่อยมุกนี้ทิ้งไว้หรอกมันก็ต้องออกมาหลอกแน่นอนอยู่แล้วแค่จะอยู่ว่าอยู่กล่องไหนแค่นั้นเอง เอ้ยเดี๋ยว โอ้ยแทนบูชาโอ้โห โอ้ โอ้ยทางตันทางตันเดี๋ยวเก็บสมุนไพรไม่ได้ ห้องไหนมันมีตู้บ้างวะ I love you more than I can say เอาไปแล้วเหรอ ห้องตีเหล็ก <coughs> เข้าได้แหละเห็นไหม อ้าวแล้วเตาผิงอ่ะ เตาผิงหาย ปกติจะมีเตาผิงแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็แตะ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 เอาไปใช่ <laughs> คือมันเคยมีอยู่นะแต่ว่ามันหายไปแล้ว เหวอเหวออะไรวะ <laughs> สมุนไพรยังไม่ครบ จำได้ว่าในเวอร์ชั่นแรกสุดอะเราสามารถผสมได้เลยทั้งที่ยังไม่ได้สมุนไพรสีฟ้าโคตรงงเลย แล้วก็แบบเอ้าแล้วสมุนไพรสีฟ้าแล้วกูจะเก็บมาทำไมอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มีสมุนไพรสีฟ้าให้เก็บอยู่นะ แล้วไอ้ก็ไอ้ตรงเนี้ยที่บอกว่าศพใครศพกูนี่เดี๋ยวให้ดู ไปโดดลงไป มาแล้วเนี่ยเห็นไหม ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับขามือแตะไหล่นี่ตบตบตบ โดดซ้ำด้วย ศพกูเองเข้าใจง่ายๆศพกู <laughs> เฮ้ย เปิดอ้า แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องมาซ่อน จำได้ อะไรเนี่ย มีดขึ้นสนิม จำไม่ได้แฮะว่าได้จากตรงนี้ เขียงทำอาหารชิ้นหนูนี่แหละ แก๊สไม่ทำงาน เอาละทีนี้ก็แค่จุดไฟเฮ้ยแก๊สไม่ทำงานอ่ะ ได้ซุปหนูเย็นมาแทน <laughs> ผมใส่ได้ใช่ไหม เอามีดขึ้นสนิมว่ะมีดขึ้นสนิมกูว่ะเอาเฮ้ย มีดขึ้นสนิมอ่ะ เอาแล้วเมื่อกี้เก็บไว้แล้วมีดขึ้นสนิมหายไปไหนอ่ะ พอทำอาหารแล้วมีดขึ้นสนิมหายอ่ะ เอาเฮ้ยชิบหายแล้ว เผื่อเนมิโผล่ มาซุปหนูย่าง วางไป แล้วก็น้ำแมวก้าวจบมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ยเลย พอหยุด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  มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ ได้รับของคืนมันคืออะไรอ่ะ ปุ่มสีแดง เยี่ยม อุ้ย ไม่มีเอกสารด้วย ไหน เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดินขึ้นมาได้เฉยเลย เมื่อชิ้นส่วนดวงดาวทั้ง6ชิ้นหรือมากกว่านั้นรับแสงพร้อมกันจะก่อให้เกิดปรากฏการณ์บางอย่างและประตูนรกจะถูกเปิดการเปิดประตูนรกจำเป็นต้องทำตอนค่ำเท่านั้นไม่สามารถเปิดตอนกลางวันได้อย่างงั้นเลย อีเวนต์นี้ควรปรับผ่านได้ออกนะเนี่ย <laughs> ปะโถ มา ปุ่มสีแดง ติดตั้งเรียบร้อยผัว ก็ไม่รู้จะขายมันทำไม เดี๋ยวโอ้ยอย่างนี้แล้วกูจะหลบยังไง แล้วกูจะหลบยังไง เล่นโผล่มาอย่างนี้แล้วกูจะหลบยังไงฮะ ดูสูตรการสร้างก่อนได้ไหม นี่ไง เหล็กบวกเหล็กได้ดาบทองบวกเหล็กได้กุญแจทางออก บวกเหล็กได้ ก็มีกระดาษด้วยไม่มีทองไม่มีเหล็กสุดยอด อะไรเนี่ยเก็บได้ตามสะดวกขอบคุณมาก เหล็กบวกเหล็กได้ดาบแล้วมีเหล็กสองงั้นก็ เอางี้ ประแจ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน แปลว่ามันจะต้องมีเหล็กทั้งหมด เดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจ เพราะผมเคยไปเห็นว่ามันผสมกันได้ ระหว่างประแจกับ เหล็ก จำได้ว่าผสมได้ ใช่ไหม นี่ไงครีมตัดเหล็ก นี่แหละครีมตัดเหล็ก เดี๋ยวอาจจะ มาไงเนี่ย เพราะว่า <laughs> จำได้ว่ามันสามารถผสมกันได้ก็เลยลองดู มันมีเหล็กกับเหล็กทองแต่มันไม่มีเหล็กกับประแจก็เลยลองดู แล้วก็ได้จริง ถามว่ารู้ได้ไง แฮกสิ <laughs> ตอนนั้นน่ะมันผ่านไม่ได้ผมก็เลยไปแฮกดูว่ามันทำยังไงว่ามันต้องได้ยังไงไอ้เครื่องนี้มันทำยังไงวะไอ้ที่ตีเหล็กตอน มันเป็นที่ตีเหล็กมาก่อนที่จะเป็นเครื่องปริ้น 3D นะ <coughs> แต่โอ้ยมันทำยังไงนะก็เลยไปแฮกดู สุดท้ายก็คือบั๊กนั่นแหละบั๊กแดก เอา เดี๋ยวนะ อ๋อจะต้องลงชั้นล่าง เอ้ยอันนี้มันห้องเจ้านาย มาฉันได้ครีมตัดเหล็กมาแล้ว เซฟไปก่อนเผื่อมีอะไรเกิดขึ้น ครีมตัดเหล็ก ตุ๊กตาโบราณเหรอ ใช่ไหมตุ๊กตาโบราณ ก็อย่างที่รู้ว่าผมรู้มาจากไอตอนที่เข้าไปแฮกดูเฮ้ย เล่นอยู่ตรงประตูเลยด้วยนะ <laughs> teleport มาแล้วอยู่ตรงประตูเลยอะ ไม่ปกตินะ ไอตรงนี้ไม่ปกติยิ่งกว่า <laughs> ไอตรงนี้ไม่ปกติยิ่งกว่า โอ้มีมีดรออยู่ด้วยโอ้ยเนาะ เอ้ยโอ้โห มีดดักเต็มที่ <laughs> เอาตุ๊กตาโบราณไป นี่ เป็นไงบ้างตุ๊กตาสีขาว ตุ๊กตาสีดำ อ๋อนี่ไง มาแล้ว บอลไหมพรมไม่เก็บสิแปลก แต่ว่า น่าจะ ไหนบอกว่าจะไม่มีการสปอนแบบ ข้ามห้องแล้วไงฮะ ไหนบอกจะไม่มีการสปอนข้ามห้องแล้วไงแล้วนี่อะไรเนี่ย ไหนบอกจะไม่มีการสปอนข้ามห้องแล้วไง เฮ้ยคุณหลอกดาวว้ายว้าย สงสัยต้องเดินว้ายมันบอกมาได้ยังไง กูไม่ออกมาจากห้องเมื่อกี้ อะไรวะ ใช่เหรอ ถูกที่ถูกเวลาแน่เหรอ เซฟไว้ก่อน เดี๋ยวจะชิบหาย บอลไหมพรมเรียบร้อย โอเค ถ้าเขาบอกว่าถ้าเรากลับเข้าไปเราจะเจอเนมิเล่นบอลไหมพรมเอา อ๋อถ้าเราล่อเนมิเข้ามา ไม่แน่ใจว่าจริงไหมแต่เดี๋ยวจะลองไปล่อเข้ามาดูแล้วกันเข้ามา เยี่ยม อยากเห็นน่ะอยากเห็นเนมิเล่นบอลไหมพรมอ่ะ โอเคโอเคนะ ปึ๊บ โอเค โอเคเรียบร้อย นี่ไง น้องเล่นบอลไหมพรมอยู่ เขาบอกว่าถ้าเข้าไปกวนนางนางจะฆ่าเรา แต่น้องน่ารักจริงอ่ะ อ้าวเฮ้ย เอา ขอบคุณครับ ได้เห็นฉากแล้ว แล้วก็บักแดก บักเพราะว่าผมไม่กดคุยกับไหมพรมไง ไม่ได้ไปกดคุยกับเนมิ โอเคไม่เป็นไร โอ้หัวฉัน เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะ เดี๋ยว ไม่ปกติแล้วนะ คุยปุ๊บ เนมิโผล่มาเฉยเลย มาได้ยังไงเนี่ย เอาไปเล่นบอลไหนพรมกันอีกรอบไหม เอาไปแล้วเหรอ เฮ้ย ลืม มันต้องสีแดงก่อนมันถึงจะเดินผ่านได้ แล้วก็ข้างหลังมันก็มี โอ้ยชิด เหี้ยน้ำดักหน้า แท่นเหล็ก อู้ save ไปก่อนเลย เผื่อเนมิมันเข้ามาไล่อีก เฮ้ยชิต หนามแม่งชอบมาดักข้างหน้า เอาแล้วเศษผ้าไปทำอะไรอะ คือผมเคยเก็บเศษผ้าไปได้แหละแต่ว่าเอาเศษผ้าไปทำอะไรล่ะ อ๋อ รู้แล้วเอาไปซับแผลให้กับทันจิโจนยังไงล่ะ โอ้ โอเคขอบคุณมากบรรลุแล้ว บรรลุแล้วบรรลุแล้ว บรรลุบรรลือโลกไป ฉันเอาผ้ามา ให้นายแล้วทันจิโจนอยู่อ้าว หาย ทันจิโจนหาย น่าจะไปห้องพยาบาลแล้วละมั้ง จริงด้วย มาทันจิโจน ลงดีเศษผ้าไปนี่คือ เศษผ้าไงห้ามเลือดซะ ลุกขึ้นฉันจะพันแผลให้นาย ขอบใจนะ ถึงแม้ว่านาย จะดูเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วนายก็เป็นคนดีกว่าที่ตาเห็นนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดนะ ขอบใจนะในความพยายามแต่ว่า มันสายเกินไปแล้วล่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งยอมแพ้ดิลองดีระหว่างที่ฉัน หนีเจ้านั่นฉันเจอนี่ นี่มันชิ้นส่วนดวงดาว มันช่วยอะไรได้ไม่มากแต่ว่าฉันอยากยกให้มันกับนายไม่อย่าพูดเป็นลางสิสัญญากับฉันสิไม่อย่าพูดประโยคนั้น นายจะต้องรอดสิ่งที่ฉันทำไม่ได้นายจะทำไม่อย่าเพิ่งตายอยู่เป็นเพื่อนก่อนฉันไปละ ไม่ท่านจิจอนท่านจิจอน ชิ้นส่วนดวงดาว4อันผมไม่แน่ใจนะว่า มันมี ที่อื่นที่ไหนบ้างนะ <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน เพราะสูงสุดที่ผมเคยเก็บได้คือ3ใช่ ออกเลยก็ได้ เฮ้ยชิต ตีคู่มาอย่างนี้แล้วกูจะหลบยังไงอะ <laughs> ตีคู่มาอย่างนี้แล้วกูจะหลบยังไงอะไม่คิดว่าจะโดนไล่อะคดเคี้ยวจังวะเฮ้ย ต้องไปถึงไหนเนี่ย อ้าว ที่นี่มัน ที่ไหน ฮะ ถุงน้ำเกลือ ดูจากห้องนี้ ที่นี่โรงพยาบาล เยี่ยม รอดแล้ว อ้าวอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา คนไข้มีอาการคลุ้มคลั่งฉับพลัน ขอยาสลบเบอร์9 ไม่ อย่าฉีด เย็ดเคเดดรูม เฮ้ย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  ความมืดมีอยู่ทุกที่ อยู่ใต้ร่มเงา อยู่ในความกลัว และอยู่ในตัวเรา ไม่มีใครหนีมัน ฉันไม่เคยออกจากที่แห่งนั้นได้จริงๆ เนมี่ยังคงไล่ล่าฉันไปทุกที่ราวกับเป็นเงา ตั้งแต่แรกที่เราก้าวไป พวกเราก็ถูกสาป เดิมทีเรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น ถ้าเราไม่ตัดสินใจที่จะเข้าไปที่นั่น มันอาจจะฟังดูขี้ขลาดที่ต้องพูดแบบนี้ แต่ฉันเชื่อว่าการหนีไปเรื่อยๆเป็นวิธีการต่อสู้กับมัน ตราบใดก็ตามที่ยังไม่ถูกจับได้ ต้องมีสักวันที่หนีพ้น ต้องมีสักวันที่มันจะเลิกตาม ฉันเชื่อว่าวันที่ฉันจะได้ออกจากที่นี่จะต้องมาถึง ฉันจะต้องหนีออกจากที่นี่จนกว่าจะถึงวันนั้น ไม่น่าไหวนะ จบแล้ว ending 1 แน่ๆเลย ถ้าสมมุติว่าเราทำดาบขึ้นมา ทำดาบขึ้นมาแล้วก็ไปไฟ แต่ว่าถ้าทำดาบขึ้นมานี่ เราเอามันไปทำปุ่มตุ่มหมดแล้วอะ ทำยังไงดีวะ เราแยกออกได้ไหมอะ เอ้า น้องยังอยู่ แต่เรากดคุยปุ๊บ เออเลอร์ เฮ้ย น้องยังอยู่ เพราะว่าน้องไม่ไล่เราใช่ไหม แต่ว่า back roast back roast เฮ้ย back roast น้อง ไม่เห็น กลับมา ผ่านยังไงเนี่ย คือได้หนึ่งฉาก คือได้หนึ่งฉากจบแล้วอะแต่ว่าแล้วฉากจบอื่นอะได้ยังไงอะ คือถ้าจะให้ผมเล่นแบบอะไรอะเล่นสปีดใหม่ทั้งเกมเนี้ยก็พอจำทางได้อยู่หรอกแต่ว่า แล้วไงอะอยากจะรู้จากปากคนสร้างมากกว่า ว่ามันเราต้องผ่านยังไง <laughs> เพราะตอนนี้ได้แค่ฉากจบเดียวคือ หากุญแจ หาไม่เจอจริงๆ เรียกว่าไงดี หาไม่เจอ โอเค งั้น <coughs> part นี้จบแค่นี้แล้วกันนะ เอาไว้ก่อน สมมติถ้ารู้จริงๆ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นใหม่ โอเคนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับนอนหลับฝันดีนะครับบัลลีแล้วนี่ก็ต้องผม บ๊ายบาย